ที่บูธของ MG ในงาน Motorshow สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ไฮไลท์เด่นของเขาจะแบ่งเป็น สอง วันนะคุณผู้ชม ผมพาชมวันแรกก่อนว่ามีจุดพิเศษคืออะไร แน่นอนครับ ในปีนี้ครับทาง MG เองกางแผนธุรกิจแล้วก็ตั้งเป้านะครับ เพราะว่าปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ สิบเอ็ด ของเขาเข้าสู่ศตวรรษที่ สอง นะครับ ที่ทาง MG ทำการตลาดในบ้านเรามา และก็ตั้งเป้าที่จะทำ Market Share ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปเป็น Top ห้า ของผู้จำหน่ายรถยนต์ในประเทศไทย รถยนต์ของทาง MG มีทั้งรถยนต์ ไอ ซี อี ครับ น้ำมันล้วนก็มีรถยนต์ไฮบริดก็มีนะครับ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าด้วย แล้วการเปิดตัวในรถยนต์ใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนี่คือคันที่อยู่ด้านหลังของเราครับ MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ พวกเราเคยทำการพรีวิวให้ทุกคนได้ชมแล้ว ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าการประกาศราคาออกมานั้นเป็นอย่างไร อยากให้ทำความเข้าใจอย่างนี้ว่า ไอ เอ็ม นะฮะ ไอ เอ็ม คือ ไอ เอ็ม Motor ครับ เขาเป็นบริษัทที่อยู่ภายใต้เครือของ SAIC เช่นเดียวกัน แต่ Position นั้นเขาจะเด่นในเรื่องของการนำเทคโนโลยี สถาปัตยกรรมเรื่องของความชาญฉลาดนั้นค่อนข้างที่จะเหนือกว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับพวกทาง mg โฟร์ หรือ MG เอส ไฟว์ ที่พวกคุณจะได้เห็นราคากันในวันพรุ่งนี้นะครับ MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นที่มาจำหน่ายในประเทศไทย คือรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาเราได้ทราบกันไปแล้วนะฮะซึ่งคันนี้นะครับเข้าสู่ตลาด อี วี จะอยู่ในระดับพรีเมียมครับเขาชูจุดเด่นเรื่องของการเป็น the first ever premium intelligent e-เอส ยู วี ที่มาพร้อมคอนเซปต์การขับเคลื่อนตัวตนบนความจริงนะครับ จุดเด่นของเขาคือคันนี้เองนะครับ มาพร้อมพละกำลังการขับขี่สูงสุดนะครับในรุ่น All Wheel Drive Performance ตัวนั้นนะครับถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดถึง แปดร้อยสอง นิวตัน มาพร้อมอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเพียง สามจุดสี่แปด วินาทีเท่านั้น ตัวรุ่นท็อปสุดครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำระยะทางได้ หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ และถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ชาร์จเร็วที่สุด เพราะว่ามี Quick Charge นะฮะของเขาอยู่ที่ระดับ สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์เลย ซึ่งสามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้ระยะเวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นนะครับสำหรับ ไอ เอ็ม อย่างที่บอกครับมี สอง รุ่น พวกคุณมาเลือกชมมาเลือกดูได้เลยมาสัมผัส แล้วดูซิว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงนะครับดีไซน์สวยไหม ระบบต่างๆจะเป็นอย่างไร แล้วก็ตอนนี้สามารถสั่งซื้อเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ นี่คือฝั่งของ im 6 นะ คุณมาลองดูได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันครับ ที่เปิดในรอบนี้เรียกได้ว่าเป็นสีใหม่เฉยๆครับ สีใหม่ของทาง mg โฟร์ สีนี้เขาจะเรียกว่าสี Sol Blue นะฮะ Sol ที่สะกดด้วย S O L แล้วก็ Blue เป็นสีฟ้าใหม่เกิดขึ้นมา สีฟ้านี่จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นนะครับ ตามมาชมได้ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ แล้วก็เรื่องของรถยนต์อีกหนึ่งตัวนะครับ ฝั่งของ MG S5 ที่เป็น B S U V เขาจะประกาศราคาในวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ส่วนรุ่นอื่นนะครับ อย่างฝั่งของ mg สาม โมเดลอื่นๆ mg ห้า นะฮะ หรือรถตู้ Maxus ต่างๆนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีตัวใหม่ แต่ว่าก็จะมีแคมเปญพิเศษอะไรอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว พวกคุณมารับชมได้ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นนะครับ หรือถ้าหากว่าใครสนใจก็เดินมาชมที่บูธของทาง MG ได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับตัวบูธของทาง MG ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบเป็นลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับ อันนี้เป็นโอเวอร์วิวคร่าวๆครับ และเดี๋ยวช่วงวันที่เขาประกาศเปิดราคาของ MG เอส ไฟว์ ตัว เอส ยู วี B segment ไฟฟ้าล้วนตัวใหม่ออกมานะครับในวันนั้น เดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นแล้วก็ลงข้อมูลให้ได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับกับบูธ MG ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ครับ